อันนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางแสน
เย้ ไปเหยียบทะเลหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปเหยียบเหรอคะ
ยังค่ะ
เออเหรอ
หาดที่นี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่
เอ้ย
มีแต่สระว่ายน้ำ
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ กระโดดไปก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวป้าจะพาไปหาดนะ พาไปกินข้าวอยู่หาด
โอเค
เนาะ
<laughs>
อ่า morning นะครับ สวัสดีวันเซตพักตัวอยู่ในโซนกลางๆ ลักษณะตรงนี้นะครับ มันมันดูกลางทางเกินไป อ่ะ มันเป็นยังไง ถ้าเซตจะเลือกขึ้นนะฮะ เขาจะต้องเบรกหนึ่งห้าเจ็ดหก ตีว่า หนึ่งห้าเจ็ดห้า ก็ได้ ซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะ อันนี้ scenario ที่หนึ่ง scenario ที่สองก็คือเซตก็ตีตัวออกข้างแล้วก็ซึมลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่ไป test พันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ scenario ที่สอง ซึ่งผมให้น้ำหนักตัวนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ตัว scenario ที่สามนะครับ เมื่อกรณีที่ไปถึง พันห้าร้อย แล้วไม่มีแรงซื้อกลับ ดูนะ ตัวนี้มีแรงซื้อกลับใช่ไหม ส่วนนี้มีแรงซื้อกลับ ถ้าเกิดรอบที่สามไม่มีแรงซื้อกลับมาแล้วแล้วก็ แล้วมันมันเกิดเป็นแท่งแดงหลุดอย่างนี้นะฮะ มีโอกาสที่จะเกิดเทรนขาลงแรงๆได้เลย ตรงนี้ต้องติดตามดูนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะฮะวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ข่าวแรกนะฮะมาจากทันหุ้นเขาบอก โอ อาร์ ไม่หวั่นขึ้นค่าแรงมาจิ้น คิว สอง ฟื้นต่อ คือมันไม่มีทางให้ลงเลย คือมันลงมาไกลมากแล้วสำหรับ โอ อาร์ นะ อืม แล้วก็กราฟทรงนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะหักหัวลงอีกแล้ว เนี่ยดูสิชุดนี้ทำฐานได้ดีมากนะครับ เวลาขึ้นเนี่ยอืดอาดยืดยาดดูนะฮะ จาก ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม อาทิตย์ได้นะอ่ะอ่ะไม่ได้พูดเล่นนะ ยี่สิบสอง เดือนสาม ไปเป็น สิบเจ็ด เดือนสี่ อ่ะ เกือบเดือน แต่เวลาที่เขาล่วงลงมา เห็นไหมเอาจาก ยี่สิบสาม เลยมาถึง ยี่สิบเอ็ด เนี่ยใช้เวลาแค่ ห้า วัน คือแบบอะไรมันจะต่างกันขนาดนั้นชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมองเป็นโอกาสนะฮะ ให้มารอที่โซน ยี่สิบ เลย แถวนี้ยังไม่น่าเล่น ให้มารอที่โซนแนวรับ ยี่สิบ แล้วก็ตั้ง stop loss ที่ สิบเก้าจุดหก นะครับ เนอตุนออเดอร์ยาว บาทอ่อนยางขาขึ้น เนอรับประโยชน์บาทอ่อนไตรมาส สองทับหกหก อันนี้ส่งภัยแล้งราคายางขาขึ้นหนุนแย้มตุนออเดอร์ล่วงหน้าไปถึงต้นไตรมาส สี่ทับหก โอ้ โหเขาเขาตุนออเดอร์กันได้นานขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะ ขอดูหน่อยนะ ตัวเนอ เนอไม่รับสภาพข่าวเท่าไหร่นะครับ ภาพรวมยังคงเป็นขาลง แล้วก็ผมคิดว่าคงไปเจอกันที่ สี่ บาท สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่จุดสองศูนย์ แถวๆนี้นะครับ ไทยคมจองดวงใหม่อ้อมาอีกแล้วเหรอฮะ ได้ฐานยักษ์เรือญี่ปุ่น ไทยคมนะฮะ ลูกค้าเชื่อมั่นทยอยจองดาวเทียมดวงใหม่แล้ว อินเดีย อ๋อ ไอดวงใหม่ที่ที่เพิ่งปล่อยขึ้นไปอ๋อผมนึกว่าจะมีดวงใหม่อีกแล้วนะฮะอ่าดวงใหม่ที่ปล่อยขึ้นไปตอนนี้กำลังมีลูกค้าเข้ามา โอเคนะ อินเดียได้โอกาสครั้งใหญ่ต้องการดาวเทียมบอร์ดแบนด์รับหนุนอ่าธุรกิจ tech ชี้ตลาดใหญ่ฐานแน่นนะฮะ โอเคอ่ะขอดูตัว ไทยคม ไทยคมนี้ไม่รับข่าว ไม่รับหน้าไหนทั้งนั้นนะ ยังคงเป็นขาลงอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะมาเล่นข่าวในโซนนี้เนาะ stop loss คุณคือ สิบจุดหก นะครับ หุ้นปันผลยิวเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ชู Tisco แอล เอส เอส ซี บี Major มีอะไรบ้างมี Tisco ป่ะ ยิวแปดอ่าแต่ต้องคือคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ยิ่งราคาถูกอ่ะยิ่งยิ่งหุ้นราคาลงอ่ะยิวมันสูงขึ้นเองตามอัตโนมัตินะ แล้วก็ในทางตรงข้ามนะ ถ้าเกิดราคาหุ้นมันสูงอ่ะยิวมันก็จะต่ำลงมานะครับ แอล เอส เอส ซี บี Major เอ พี เอ พี ก็ หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะ ลาดลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ที ยู ห้าเปอร์เซ็นต์ ที ยู ที่มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันราคามันร่วงนะฮะ เค ซี อี สี่จุดเก้า โอเคนะครับ เอส เอส พี แดดแรงผลิตพุ่ง ครึ่งหลังมีอีกร้อยเมกอืมทำไอโซล่าใช่ไหม ลงทุนโรงไฟฟ้าใหม่คาดในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรุปได้อย่างน้อย สอง ดีลขนาดมากกว่า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ เตรียมงบ สามถึงสี่ พันล้าน รับอรองรับการลงทุนในปีนี้ด้านแนวโน้มไตรมาสสองทับสองห้าหกหก คาดว่าโตกว่าไตรมาสแรก เอส เอส พี รับข่าวไหม ส่งดีนะ เอส เอส พี อ่าชุดนี้เป็นการสะสมได้แต่โอ้โห volume ทำไมมันน้อยจังเลย ต้องระวังนะครับ stop loss คือ แปดจุดห้าห้า นะครับ เอช เอฟ ที มีคำสั่งใหญ่จ่อซื้อคือแต่ละข่าวเนี่ยผมอ่านมามีแต่ข่าวดีเนาะแต่ดูนะ ดูกราฟซะก่อนนะฮะล่วงกันละนาว เอช เอฟ ที ตอนนี้ไม่มีคนเล่นเลย ไม่มีเล่นเลยจริงๆฮะคือวันหนึ่งเนี่ยปริมาณการเทรดแค่ สามแสน หุ้นไม่รู้มามาออกข่าวได้ยังไงนะ ชุดนี้ยังคงลงต่อเออจุดแนวรับ ที่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะฮะคือ สี่จุดห้าศูนย์ ที คิว อาร์ มีดีลควบรวมกิจการเทรนด์ประกันรถ อี วี แรงก็ วินาศภัยใช่ไหมฮะบอสใหญ่ ที คิว อาร์ คุณชนะพันธ์คาดปีนี้มีดีล เอ็ม แอนด์ เอ เสริมฐานชี้เป็นธุรกิจใกล้เคียงกันมั่นใจเติบโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ demand ประกันภัยล้นแถมเทรนด์รถ อี วี มาแรงหนุนประกันภัยโตตามมองอแนวโน้มธุรกิจวินาศภัยครึ่งปีแรกขยายตัว สี่ถึงเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ไม่ขยายนะครับ ถ้าโอ้โหถ้าถ้าเท่าที่อ่านมานี่เนาะแบบมันดูดีมากเลยอะ มั่นใจรายได้โต สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ยหรือตลาดขยายตัว สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่ยเนี่ยต้องบอกว่ามันน้อยมากๆเลยนะครับถ้าขยายตัวจริงๆอ่ะเราอยากจะมองตัวเลขสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเบสเนาะ แบบถ้าโตเนี่ยมันต้องโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอ่ะมาดูหน่อยแล้วกันนะครับตัว ที คิว อาร์ มิเตอร์โฟร์น้อยๆนะครับที่มาออกข่าว อ่าโอ้โหลงแบบไม่เกรงใจข่าวเลยเนาะ <laughs> ชุดนี้นะฮะ ฐานคือสิบบาทเอาจริงไม่ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโฟร์มันต่ำมีโอกาสที่จะติดค่อนข้างสูง เอ ไฟ อ่าสังหาบ้างนะสัญญาณ คิว สอง ดี คอดวอลเลนเสริมฐานแข็งอืมจริงเหรอ เอ ไฟ ทิศทางไตรมาส สองทับหกหก โตต่อเนื่องจากไตรมาสแรกที่ทำกำไร new high แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทพุ่ง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้ถือหุ้นไฟเขียวออกวอนะครับมี เอ ห้า ว สอง และ เอ ห้า ว ออกสองตัวพร้อมกันเลยเหรอเสริมแกร่งทางการเงิน <laughs> มันจะเสริมยังไงวะการออกวอลเลนเนี่ยเอ่อมันไม่แน่นะมันไม่แน่ว่าจะมีการใช้สิทธิ์อะไรหรือเปล่าด้วยนะ ถ้าจะบอกว่ามันเป็นการเสริมทางการเงินเลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการประหยัดเงิน ไม่ต้องจ่ายปันผลแล้วมาจ่ายวอลเลนแทนเอออันเนี้ย มองว่าถูกอยู่นะครับพร้อมประกาศเดินหน้าก่อสร้างบ้านเดี่ยวแบรนด์วนาปลายปีนี้ เอ ไฟ ในปีที่แล้วดังมากปีนี้ sideway ครับโซนที่น่าสนใจคือ สามจุดหก นะตรงนี้รอไปก่อน เค ซี ซี ข่าวเมื่อวานก็ก็อ่านมานะควักเก้าร้อยล้านลุยซื้อหนี้ปักเป้าขยาย เอ็น พี เอ หนึ่งร้อยล้าน โอเค ก็มันก็ต้องสู้กันนะแต่ว่าการซื้อหนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆ นะมาจิ้นมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับมาดูที่ เค ซี ซี ตัวนี้มาใหม่เพิ่งมาเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง นะกลางปีเนาะตอนตอนนี้ก็ครบหนึ่งปีพอดีสำหรับ เค ซี ซี อ่าผมมองว่าน่าจะโอเคอยู่นะแนวรับก็เอาไว้สักหกบาทแล้วกันนะครับ หรือถ้าเกิดเล่นโซนนี้มันต้องมันต้องลุ้นให้เบรกก่อนมันต้องลุ้นให้เบรกเจ็ดบาทแล้วค่อยเข้าไปเล่นแต่ถ้าเกิดมันไม่มันไม่เบรกแล้วมีการย่อตามตัวดัชนีนะครับก็รอรับที่แถวๆหกบาท อ่ะสุดท้ายครับกับข่าวหุ้นนะเวียด <laughs> เวียดวิกฤตไฟฟ้าขาดกระทุ้งแผนรับซื้อเพิ่มซื้อจากใครบีกิมกับกันกุล เอส เอส พี ตีปีกลุยวินฟาร์มโซล่าดีเดย์ คิว สามหกหก คือจะไปขายเวียดใช่ไหมเวียดนามสั่งเวียดอ่าสังเวียนอะไรนี่สั่งเวียนดับไฟทั่วประเทศ โอ้โห เหตุวิกฤตขาดแคลนหนัก ผู้ประกอบการไทยกับบีกิมกันกุล เอส พี มองเป็นโอกาส รัฐบาลเวียดนามเร่งแผน พี ดี พี แปด เริ่มประมูลไตรมาส สามทับหกหก รองรับการใช้ไฟเพิ่มจากภาคอุตสาหกรรมและครัวเรือนปีละ หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ ทั้ง wind farm โซลาร์ฟาร์ม รวมทั้ง แอล เอ็น จี และ แอล เอ็น จี to Power Big Boss เสริมสร้างเลงประมูลโรงไฟฟ้าเวียดนามไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ ด้านวาลั่นไม่กระทบพร้อมลุยนิคมอุตสาหกรรมเพิ่มอีกสองโครงการ โอ้ คือ มันผมไม่รู้เนาะคือกฎหมายบ้านเรากับที่นู่นมันก็ไม่เหมือนกันการสนับสนุน ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงด้วยนะ เพราะว่าตัวเนี้ย ถ้ามันเป็น wind wind farm เนี่ยผมไม่เคยศึกษาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวโซลาร์ฟาร์มเนี่ยการคืนทุนของตัวภาคเอกชนเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆห้าปี เออแต่พอเป็นตลาดอ่าบริษัทในตลาดครับน่าจะมีการขยับไปมากกว่านั้น อาจจะแบบเจ็ดปีถึงสิบปี ก็ต้องอ่ะรอติดตามดูนะว่าจะเป็นยังไง แต่แต่ผมยังไม่ให้น้ำหนักเท่าไหร่นะเออสำหรับชุดนี้จุดชุดนี้เนี่ยโดนโดนกระหน่ำเลยเนาะบีกิมกับกันกุลเนี่ย อ่าทั้งข่าวว่าแบบรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาจะไม่ได้สนับสนุนอะไรแล้วนะเออนี่ก็โดนโดนหลายดอกอะ่ะพูดกันตรงๆนะฮะ ที แอล ไอ เก็งกำไร เข้าเซ็ตห้าสิบ ปิดรอบคำนวณสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้อืมผมว่าไม่เท่าไหร่นะเออ ที แอล ไอ ไอไทยไลฟ์ประกันชีวิตเนี่ยนะ ชุบชุดเนี้ยยังเป็นขาลงทั้งชุดเลย ไม่รู้ว่าเข้าเซ็ตห้าสิบยังไงเนาะ <laughs> เขาล่วงมาเลยตลอดนะ หรือว่าคนอื่นล่วงมากกว่า ชุดนี้ที่น่าสนใจมีแท่งเดียว แท่ง reject แท่งนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีจุดเล่น แนวต้านไม่เกิน สิบสามจุดสอง โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นที่ติดสแกนของเราดีกว่า มีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวกอรี่กอรี่ตรงนี้เนี่ยมองได้สองแบบก็คือเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะแต่จะให้น้ำหนักตรงนี้มากกว่านะครับ ก็คือเด้งเพื่อลงต่อนั่นแหละ โดยที่ แนวต้านของเขาจะอยู่ประมาณ สามจุดสี่ stop loss ตัวนี้ก็มองที่ สองจุดแปด อืม แต่ถ้าเกิดจะมีการกลับตัวเลย มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่า volume มันก็เริ่มกลับมาแล้ว ถ้ากลับตัวเลยมันจะต้องมีการพักฐานแล้วก็ไปต่อนะครับ ก็อาจจะเบรก สามจุดสี่ สามจุดหก ไปก็ได้นะฮะ ต่อด้วยตัวดิโต้ ดิโต้เนี่ยจากที่อ่านข่าวไปวันก่อนเรื่องคาร์บอนเครดิตใช่ไหมฮะ น่าจะมาตั้งแต่วันนี้แล้วก็พักตัวลงไป แท่งเนี้ยของจริงผมคิดว่าน่าจะมาแล้วนะสำหรับตัวดิโต้แนวต้านผมมอง สามสิบหกจุดสาม เลยนะครับ โอ อาร์ ไอ เนี่ยก็กลับตัวต้นเทรนนะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีฐานรองรับตอนนี้ชัดเจนเหมือนกันนะครับที่ สิบ บาท ตอนนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วแนวต้านอยู่ที่ สิบสอง วางแผน follow trend โซนนี้ได้เลยนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ ซี เอช จี ตัวนี้ก็กลับตัวจะอารมณ์คล้ายๆกับ โอ อาร์ ไอ เมื่อกี้นะครับ แต่ ซี เอช จี นะครับจะเป็นต้นเทรนมากกว่าแนวต้านอยู่ที่ สามจุดหก ถัดมาด้วยตัว พี อาร์ ที อาร์ ชุดนี้มันมาเล่นใกล้แนวรับมากๆเลยนะครับ stop loss อยู่ที่ หกจุดสองห้า แต่ พี อาร์ ที อาร์ จะไม่มีจุดซื้อ เออถ้าเกิดจะอยากเล่นจริงๆต้องให้ได้โซนแบบห้า อ่า หกจุดห้าศูนย์ แล้วก็ไปขายที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ถัดมาคือซัตโก้ซัตโก้ที่สวยเหมือนกันนะครับ มองในมุมมองนะฮะ ชุดนี้มี rejection ถึง สอง ตัว แล้วก็มีการกลับขึ้นไปนะครับ แนวต้านถ้าเกิดเล่นกันสั้นๆ ก็แนวต้านมองไว้ที่ประมาณ สามจุดหกห้า เอาไว้ก่อนนะครับ ถัดด้วยตัว บี อาร์ ไอ บี อาร์ ไอ นี่กลับตัวเหมือนกันนะครับ แนวต้านก็มองที่ สิบจุดเก้า เล่นกันสั้นๆ ในกรอบ สอง สัปดาห์นะครับถัดมาด้วยตัว ซี พี เอ็น อ่า ซี พี เอ็น อาจจะหวีนิดนึงนะครับ แนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท อาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนนะสำหรับชุดนี้ตัวนี้ก็กลับตัวเหมือนกันนะครับ ต่อด้วยตัว บี ที จี Beta Go นะครับชุดนี้ก็กลับตัวนะครับ ถ้าเกิดมาเล่นในโซนสะสมชุดนี้นะ stop loss จะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ แนวต้านมองที่ ยี่สิบแปด ไม่ไกลนะฮะ ต่อด้วยตัว คอมเซเว่น คอมเซเว่นเนี่ยเป็นขาลงมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็มาทำ new low พอทำ new low ก็ขึ้นมาทำฐานหน้าหน้าตาคล้ายๆกับตัวเซ็ตเอาจริงๆนะอืม ชุดนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาโซนสะสมเนาะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับ stop loss ของคุณคือ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสอง ครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อี ซี แอล ชุดนี้กลับตัวค่อนข้างสวยนะครับ แนวสะสมจะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหกศูนย์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง บาทถ้วนนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้าย ทีม G ทีม G มันยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจ เฮ้ย แล้วเอามาทำไมทีม G นี่เอามาเพราะว่าตัวดิโต้เนี่ยมันมีการกลับตัวไปแล้ว ซึ่งทีม G มัน story เดียวกัน ผมก็เลยคิดว่า เออ มัน มันน่าจะเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับ โดยที่แนวต้านมองไว้ ที่ใกล้ที่สุดคือ เก้า บาท ตรงนี้ก็บวกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะเออพอไปทำแผนได้อยู่นะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ใครอยากจะฝึกฝน Day Trade ฝึกการอ่านกราฟด้วยตัวเองนะครับ ผมและอาจารย์ออฟเขียน อีบุ๊กที่มีชื่อว่า Day Trade เลย อีบุ๊กนี้สอนตั้งแต่หน้าเทรด สอนแต่การลงโปรแกรม สอนคือแบบมือใหม่อ่ะสามารถมาอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าอ่านไม่เข้าใจอ่าคนที่ซื้อไปเนี่ยจะสามารถปรึกษาหน้าเทรดเราได้นาน สาม เดือน โอ้ถือว่าคุ้มมากๆนะสำหรับอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูคำถามมีอะไรบ้าง วันนี้น่าจะไม่มีคำถามอะไรนะครับ ก็ สอบถามหุ้นดีได้ปันผลเป็นหุ้นแยกมาอีกช่องแล้วขึ้นสัญญาณ N หมายความว่าอย่างไรคะ แล้วหุ้นยังไปต่อได้อีกไหมคะอ่ะอันดับแรกนะครับ ตัวที่ขึ้นเป็นสัญญาณ N เครื่องหมาย N <laughs> ไม่ใช่สัญญาณ N เครื่องหมาย N ก็คือตัวหุ้นอ่ะมันเข้าไปอยู่ในพอร์ตเราแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้ เข้าตลาดก็ยังไม่ได้พร้อมเทรด มันน่าจะรอประมาณไม่เกินสองสัปดาห์นะครับ ก็จะสามารถเทรดได้ตามปกตินะ ส่วนแนวโน้มนะครับ ตัว D Dental โอ้โห โคตรสวยเลยอ่ะ เออ D Dental ผมคิดว่าถ้าเกิดตัวหุ้นลูกเข้าตลาดแล้ว มันจะมีการย่อลงมาหน่อยนะครับ แนวรับจะอยู่แถวแถว หกจุดหก นะ พร้อมที่จะไปต่อได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะมาเล่นกันโซนนี้อ่ะใครไม่มีของแล้วมาเล่นตรงนี้ไม่ไหวนะอันอย่างนี้แพงไปนะครับเอ่อไอต่อไอตัว W นะครับว้าว อ่าพิซซ่าโดมิโนนะ ว้าวไปต่อไหมครับ เห็น volume เยอะเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก อ๋อคำว่า volume เยอะอ่ะสำหรับตัวว้าวอ่ะมันไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ สิบสอง ล้านหุ้น โดยปกติมันเทรดกัน หกแสนแค่นั้นเองนะฮะ ตรงนี้ อ่าน่าจะลากขึ้นมาลิงป่ะ ลิงเลยนะฮะ แล้วก็วันถัดไปเห็นไหม วันถัดไปถูกตบล่วงเช่นกัน ตรงนี้ยังยังไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีสัญญาณ ผมคิดว่าที่ ที่ลากกันขึ้นมาเนี่ยมันมันลากเอามันเฉยๆนะยังยังไม่มีอะไรนะครับ รบกวนสอบสอบถามค่ะ มีสตาร์กอยู่วันที่หนึ่งมิยอเขา ให้เทรดวันแรกหลังโดนแขวน เอส พี นานหลายเดือนควรคัดเลยดีไหม หรือรอดูก่อน อ่าถ้าเกิดทุกคนคิดแบบนี้อ่ะมันจะฟอเลยนะ เออแต่โดยปกตินะครับที่เห็นไม่ว่าหุ้นมันจะเน่าเละเทะ อะไรยังไงก็ตามเนี่ย หลังจากปลด เอส พี ส่วนใหญ่มันมันเทรดกันราคาสูง เออ ก็ลุ้นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดเปิดมาฟอเลยเนี่ย ถ้าฟอเลยตอนเช้าอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะมีจังหวะเด้งได้อยู่ ยังไม่จำเป็นที่ต้องออกนะครับ ขออนุญาตสอบถามครับ หุ้นสบายมีแนวโน้มที่จะขึ้นมากกว่า สิบสามไหมครับ แนวโน้มในชุดนี้ อ่าเป็นขาขึ้นนะฮะ สำหรับในคลื่นย่อยแนวต้านจะอยู่ที่ สิบสามจุดหก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีโอกาสจะมากกว่า สิบสามไหม เป็นไปได้นะครับ แต่มันถ้ามันจะกลับตัวเลยทั้งชุดเนี้ยมันจะต้องยืนเหนือ สิบสี่จุดสาม อ่ะมันถึงจะกลับตัวนะฮะ ทำไมลาได้ถึง สิบ เดือนเลยครับจารย์อ๋อหมายถึงแฟนผมใช่ไหมครับ แฟนผมเป็นราชการก็ลาแบบไม่รับเงินเดือนอ่ะ คือลาลาคลอดมันลาได้สามเดือนใช่ไหมแล้วก็สามารถลาแบบไม่รับเงินเดือน อยู่ที่นี่เขาเขาให้นับเป็นวันอ่ะ <laughs> เขาให้ลาทั้งหมดสองร้อยวันหรือหรือเท่าไหร่นับเฉพาะวันวันทำการอ่ะนะเออมันก็จะไปตกประมาณสิบเดือนพอดีนะครับแล้วก็เรื่องทำเป็นบล็อกสนุกสนุกก็ได้ครับโอ้โหนี่แหละ การไปเที่ยวกับการทำ vlog อ่ะ มันไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำคอนเทนต์กันไหมนะ เวลาที่ทำคอนเทนต์แล้วแบบอุ้ยเห็นเขาไปไปเที่ยวแล้วก็ไปทำงานด้วยอุ้ยสนุกจังเลย ภาพเบื้องหลังอ่ะมันจะไม่ได้สนุกอย่างนั้นนะเออเพราะฉะนั้นถ้าไปเที่ยว ก็อยากให้มันเป็นการไปเที่ยว แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเชิงแบบไปทำงานเอาทีมงานไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็มันก็น่าจะได้อยู่เออแต่ว่าอันนั้นก็โหของมันก็จะรกรุงรังไปมากเลยนะครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายเป็นช็อตสั้นๆมาให้ดูแล้วกันเนาะอืม โอ ที โอ หลังแปลงวันแรกที่หุ้นเข้าเทรดจะลงแรงมากครับ ราคาแปลงสิทธิ์สามบาท อ่า จริงๆอ่ะ มันยังอีกสักพักเลยนะ คือการแปลงสิทธิ์เนี่ย สมมติคุณถือ โอ ที โอ วอ แล้วคุณจะแปลงใช่ไหม ไม่ใช่แบบแปลงวันนี้อาจจ่ายเงินวันนี้ได้หุ้นพรุ่งนี้เข้าตลาดเลยนะ ไม่ใช่นะครับ รออย่างต่ำๆน่าจะสามสัปดาห์ เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกค้าง ทำอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ย ไม่รู้เลยนะว่าอีกสามสัปดาห์ โอ ที โอ จะเป็นยังไง โอ ที โอ อาจจะลาก <laughs> ดึง ดึงฟอร์อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็เคยทำมาแล้วเนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยทำนะ สมมติ สมมติเลยนะ เราอยู่โซนนี้ใช่ไหม แล้วเราก็แปลง อ่า พอแปลงปุ๊บ เราก็รอรอสามอาทิตย์ใช่ไหม รอเลยฮะ นี่ ล่วง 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 คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ ได้แต่รออย่างเดียว เพราะว่า อ้าว ก็หุ้นยังไม่เข้าพอร์ตอะทำไง ซัดไปแล้วเนี่ย ก็ลงมารอข้างล่างเนี่ย จะทำอะไรได้อะก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว จากเท่าไหร่เนี่ย สิบ สิบเก้าใช่ไหม สิบเก้ามาเหลือ สิบสอง หายไปเท่าไหร่วะ เจ็ดบาท ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือกลัวอย่างเดียว คือแปลง แปลง โอ ที โอ อ่ะ มันคุ้มอยู่แล้วล่ะ แต่กลัวอย่างเดียว กลัวมันจะหักหลังอย่างเงี้ย ก็คือแบบปุ๊บ ตบลงมาอย่างเงี้ยจะทำไงอ่ะ แล้วก็ดึงเชงดึงออกข้าง เผลอๆตบลงอีก ใช่ไหมอืม แต่ก็อาจจะดีก็ได้นะครับ <laughs> ผมก็จะมองร้ายไว้ก่อนนะ เพราะมันรอนานนะ มีการวิเคราะห์เซตกับนโยบาย รัฐใหม่ในช่องบ้างยังครับ เอ่อ คือตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าขั้วไหนจะได้ แต่ถ้าให้เดาเล่นๆ ถ้า <laughs> ให้เดาก็น่าจะตามนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็น อ่า ก้าวไกลใช่ไหมที่เข้ามา ทีนี้ก้าวไกลอ่ะ เท่าที่ผมดู ผม ผมแนะนำว่าให้ ให้ไปดูนะ ที่คุณทีน่าสัมภาษณ์ อ่า ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย คือโหนโยบายเนี่ยแทบจะไม่สนับสนุนตลาดทุนเลยนะ จริงๆผมฟังแล้วแบบโห <laughs> ผมนี่ก็ลุกขึ้นเลยนะแบบ คือเหมือนแบบไม่ ไม่ค่อยสนับสนุน คืออย่าเรียกว่าไม่ค่อยอะ ไม่สนับสนุนนโยบายทางตลาดทุนเลย เพราะเขามองว่าตลาดทุนอาจจะแบบรวยแล้ว จริงเหรอ <laughs> นี่นี่กูรวยแล้วนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอืม เขาจะไปแบบเป็นพวกรัฐสวัสดิการมากกว่าซึ่งถ้าเป็นในในลักษณะอย่างนั้นนะครับก็โอ้โหอาจจะอาจจะหนักนะ <laughs> ตลาดทุนบ้านเราก็อาจจะหนักแต่ก็ต้องรอติดตามไปแหละครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อเนาะอันนี้ก็ยังดูอะไรมากไม่ได้ก็ต้องดูว่าอ่ะสุดท้ายแล้วจะจะเป็นยังไงอ่ะอาจจะมีการ พัฒนาก็ได้ <laughs> ไม่รู้นะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้อย่าลืมแอดกันเป็นเพื่อนไว้ที่ ไลน์ แอท Money Hero นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย